พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 30 มกราคม สัปดาห์ที่ 4 เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือซามูเอลฉบับที่ 2 บทที่ 18 ข้อ 9 ถึง 10 ข้อ 14 ข้อ 24 ถึง 25 และข้อ 30 ถึงบทที่ 19 ข้อ 3ในครั้งนั้น อับซาโลมทรงมาพบกับทหารรักษาพระองค์ของกษัตริย์ดาวิดโดยบังเอิญ อับซาโลมกำลังส่งล่อลอดใต้กิ่งต้นโอ๊กใหญ่ พระเกศาของอับซาโลมไปติดอยู่กับกิ่งต้นโอ๊กนั้น ล่อที่ทรงอยู่วิ่งเลยไป พระวรกายจึงห้อยอยู่กลางอากาศ ทหารคนหนึ่งเห็นเข้าก็ไปรายงานโยอาบว่า ข้าพเจ้าเห็นอับซาโลมห้อยอยู่กับต้นโอ๊ก ข้าพเจ้าจะไม่เสียเวลากับท่านอีกต่อไป แล้วนำเหลา3 อันพุ่งเข้าปักอกอับซาโลมซึ่งยังมีชีวิตห้อยอยู่บนต้นโอ๊ก ทหาร10 คนที่ถืออาวุธของโยอาบเข้าห้อมล้อมฟันอับซาโลมจนสิ้นพระชนม์ กษัตริย์ดาวิดกำลังประทับอยู่ที่ลานระหว่างประตูเมืองชั้นในกับชั้นนอก ทหารยามขึ้นไปยืนบนกำแพงตรงซุ้มประตูเมือง มองออกไปก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังวิ่งมาคนเดียว ทหารยามจึงร้องทูลกษัตริย์ กษัตริย์จึงตรัสว่า จงไปยืนรอที่นั่นเถิด อาคิมาอัสก็เดินไปยืนรออยู่ตรงนั้น ทหารชาวคูชมาถึงทูลว่า ข้าพเจ้ามีข่าวดีสำหรับพระราชาเจ้านายของข้าพเจ้า วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยพระองค์ให้พ้นมือของผู้ที่กบฏต่อพระองค์ กษัตริย์ตรัสถามชาวคูชว่า หนุ่มอับซาโลมสบายดีหรือ ทหารชาวคูชทูลตอบว่า ขอให้ศัตรูทั้งหลายของพระราชาเจ้านายของข้าพเจ้า และทุกคนที่เป็นกบฏมุ่งร้ายต่อพระองค์ จงเป็นเหมือนหนุ่มอับซาโลมคนนั้นเถิด กษัตริย์ทรงสะเทือนพระทัย เสด็จขึ้นไปในห้องเหนือประตู ทรงกันแสง และขณะที่ทรงพระดำเนินทรงคร่ำครวญว่า ลูกเอ๋ย อับซาโลม ลูกเอ๋ย อับซาโลม ลูกพ่อ ถ้าพ่อตายแทนลูกได้ก็จะดีกว่า อับซาโลม ลูกเอ๋ย ลูกของพ่อ เมื่อมีคนไปบอกโยอาบว่า ดูสิ กษัตริย์ทรงกรรแสงอาลัยอับซาโลม ในวันนั้น ชัยชนะก็กลับกลายเป็นการไว้ทุกข์สำหรับกองทัพทั้งหมด เพราะวันนั้นบรรดาทหารรู้ว่า กษัตริย์ทรงเป็นทุกข์ถึงพระโอรส บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่ 5 ข้อ 21 ถึง 43 เวลานั้น เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือข้ามฟากอีกครั้งหนึ่ง ประชาชนชุมนุมกันเนืองแน่นรอบพระองค์ ขณะที่ยังอยู่ริมทะเลสาบ หัวหน้าศาลาธรรมคนหนึ่งชื่อไยรัสเดินมา เมื่อเห็นพระองค์ เขากราบลงที่พระบาทพร่ำวิงวอนว่า บุตรหญิงเล็กๆของข้าพเจ้าจวนจะสิ้นใจอยู่แล้ว เชิญพระองค์เสด็จไปปกพระหัตถ์เหนือเขาเถิดเขาจะได้หายจากโรคกลับมีชีวิต พระเยซูเจ้าจึงเสด็จไปกับเขา ประชาชนกลุ่มใหญ่ติดตามไปและเบียดเสียดพระองค์ ขณะนั้น หญิงคนหนึ่งตกเลือดเรื้อรังมา12 ปีแล้ว ได้รับความทรมานมากจากการรักษาของแพทย์หลายคน เสียทรัพย์จนหมดสิ้น โรคก็มิได้บรรเทา ตรงกันข้ามกลับทรุดหนัก นางได้ยินเขาพูดกันถึงเรื่องพระเยซูเจ้า จึงเดินปะปนกับประชาชนเข้ามาเบื้องหลัง และสัมผัสฉลองพระองค์ นางคิดว่า ถ้าฉันเพียงได้สัมผัสฉลองพระองค์เท่านั้น ฉันก็จะหายจากโรค ทันใดนั้น เลือดก็หยุด นางรู้สึกว่าร่างกายหายจากโรคแล้ว ขณะเดียวกันพระเยซูเจ้าทรงรู้สึกว่า มีอิทธิฤทธิ์ออกจากพระองค์ไป จึงทรงหันมายังกลุ่มชนตรัสว่า ใครสัมผัสเสื้อของเรา บรรดาศิษย์ทูลว่า พระองค์ทรงเห็นแล้วว่า ผู้คนเบียดเสียดกันเช่นนี้ แล้วยังทรงถามอีกหรือว่าใครสัมผัสเรา พระองค์ทรงหันไปรอบๆเพื่อทอดพระเนตรผู้ที่กระทำเช่นนั้น หญิงคนนั้นรู้สึกกลัวจนตัวสั่น เพราะรู้ดีว่าได้เกิดอะไรขึ้นแก่ตน จึงกราบลงเฉพาะพระพักตร์และทูลให้ทรงทราบความจริงทุกประการ พระองค์จึงตรัสว่า ลูกเอ๋ย ความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว จงไปเป็นสุขหายจากโรคเถิด ขณะที่กำลังตรัสอยู่นั้น มีคนมาจากบ้านหัวหน้าศาลาธรรม บอกเขาว่า บุตรหญิงของท่านตายแล้ว ไปรบกวนพระอาจารย์อีกทำไม แต่พระเยซูเจ้าทรงได้ยินเขาพูดดังนั้น จึงตรัสแก่หัวหน้าศาลาธรรมว่า อย่ากลัวเลย จงมีความเชื่อไว้เถิด พระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้ใครติดตามไป นอกจากเปโตร ยากอบ และยอนน้องชายของยากอบ เมื่อทุกคนมาถึงบ้านหัวหน้าศาลาธรรม พระเยซูเจ้าทรงเห็นความวุ่นวาย และเห็นผู้คนร่ำไห้พิลาปรำพันเป็นอันมาก พระองค์เสด็จเข้าไปตรัสแก่คนเหล่านั้นว่า วุ่นวายและร้องไห้ไปทำไม เด็กคนนี้ไม่ตายเพียงแต่นอนหลับไปเท่านั้น เขาต่างหัวเราะเยาะพระองค์ พระองค์ทรงไล่เขาออกไปข้างนอก ทรงนำบิดามารดาของเด็กและศิษย์ที่ติดตามเข้าไปยังที่ที่เด็กนอนอยู่ ทรงจับมือเด็กตรัสว่า ทาลีทาคูม แปลว่า หนูเอ๋ย เราสั่งให้หนูลุกขึ้น เด็กหญิงนั้นก็ลุกขึ้นทันทีและเดินไปมา เด็กนั้นอายุ12 ขวบแล้ว คนทั้งหลายต่างประหลาดใจอย่างยิ่ง พระองค์ทรงกำชับอย่างแข็งขัน มิให้แพร่งพรายเรื่องนี้แก่ผู้ใด และทรงสั่งให้เขานำอาหารมาให้เด็กนั้นกิน
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ อาณาจักรของดาวิดกำลังเสื่อมลงทุกวัน มีหนำซ้ำยังถูกบุตรชายของตนซ้ำเติมให้หนักขึ้นด้วยการเป็นกบฏ ถึงกับต้องใช้กองทหารปราบ และกษัตริย์ก็สั่งทุกคนไม่ให้ทำลายชีวิตของเขา แต่ในขณะที่อับซาโลมกำลังขี่ล่อลอดใต้กิ่งต้นโอ๊กใหญ่ ผมของเขาไปติดอยู่กับกิ่งต้นโอ๊ก ล่อที่เขาขี่วิ่งเลยไป ร่างของเขาจึงห้อยอยู่กลางอากาศ โยอาบที่กำลังตามมาแลเห็นเข้าจึงเอาเหลา3 อันพุ่งเข้าปักอกอับซาโลมซึ่งห้อยอยู่บนต้นโอ๊ก โดยคิดว่าการกระทำเช่นนี้จะทำให้ดาวิดพอพระทัย แต่ดาวิดไม่ได้คิดเช่นนั้น พระองค์ทรงรอฟังข่าวด้วยความหวังว่า กองทัพของพระองค์จะชนะและที่สำคัญ อับซาโลมบุตรของตนยังมีชีวิตอยู่ด้วย ทหารชาวคูชที่มาแจ้งข่าวแก่กษัตริย์ แจ้งข่าวดีก่อนทูลว่า ข้าพเจ้ามีข่าวดีสำหรับพระราชาเจ้านายของข้าพเจ้า วันนี้พระยาเวห์ทรงช่วยพระองค์ให้พ้นเงื้อมือของผู้ที่กบฏต่อพระองค์ แต่ดาวิดสนใจอีกข่าวหนึ่งมากกว่า ก็ได้ถามทหารชาวคูชนั้นว่า หนุ่มอับซาโลมสบายดีหรือ ทหารชาวคูชตอบกษัตริย์ว่าหนุ่มอับซาโลมเสียชีวิตแล้ว กษัตริย์ทรงสะเทือนพระทัยเสด็จขึ้นไปในห้องเหนือประตู ทรงร้องไห้และขณะที่ทรงพระดำเนินทรงคร่ำครวญว่า ลูกเอ๋ยอับซาโลมลูกเอ๋ยอับซาโลมลูกพ่อ ถ้าพ่อตายแทนลูกได้ก็จะดีกว่า อับซาโลมลูกเอ๋ยลูกของพ่อ ตัวบทบันทึกไว้ว่าในวันนั้นชัยชนะก็กลับกลายเป็นการไว้ทุกข์สำหรับกองทัพทั้งหมด เพราะวันนั้นบรรดาทหารรู้ว่ากษัตริย์ทรงเป็นทุกข์ถึงพระราชบุตร วันนั้นทหารต่างกลับเข้าเมืองอย่างเงียบๆเหมือนทหารที่ละอายใจ เพราะหนีทัพ กษัตริย์ทรงคุมพระพักตร์ทรงคร่ำครวญเสียงดังว่า อับซาโลม ลูกเอ๋ยอับซาโลมลูกพ่อลูกเอ๋ย ตัวบทตอนนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นความทุกโศกของดาวิดอีกทั้งทำให้เรา สัมผัสได้กับจิตใจที่งดงามของดาวิดด้วย พระองค์ทรงเป็นบิดาที่รักลูกอย่างมาก ไม่ถือโทษโกรธลูกที่ทำร้ายพระองค์เลย หัวใจของดาวิดสะท้อนดวงพระทัยที่รักและเมตตาของพระเจ้า ที่ทรงมีต่อเราคนบาปได้เป็นอย่างดี ดวงพระทัยอันเมตตาของพระเจ้าปรากฏมาให้เห็นทางพระเยซูเจ้า จากตัวบทพระวรสารที่เราฟังอ่านกันในวันนี้ พระองค์ทรงไปที่บ้านของไยรัส เพราะบุตรสาวของเขาป่วยหนักและกำลังจะสิ้นใจ ไยรัสได้อ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปที่บ้านเพื่อรักษาเธอ เมื่อพระองค์เสด็จถึงบ้านทรงนำบิดามารดาของเด็ก และศิษย์ที่ติดตามเข้าไปยังที่เด็กนอนอยู่ ทรงจับมือเด็กตรัสว่าทาลิทาคูม แปลว่าหนูเอ๋ยเราสั่งให้หนูลุกขึ้น เด็กหญิงนั้นก็ลุกขึ้นทันทีและเดินไปมา หลังจากที่ทรงกำชับอย่างแข็งขันไม่ให้พวกเขาแพร่งพรายเรื่องนี้แก่ผู้ใดแล้ว พระองค์ทรงสั่งให้เขานำอาหารมาให้เด็กนั้นกิน พระองค์ทรงทราบว่าเด็กอายุ 12 ขวบหลังจากหายจากอาการเจ็บป่วยแล้ว คงหิวจึงสั่งให้นำอาหารมาให้เด็กนั้นกิน ตรงนี้เราเห็นน้ำพระทัยเมตตาของพระเยซูเจ้าอีกครั้ง ยิ่งกว่านั้นในขณะที่พระองค์ทรงพระดำเนินพร้อมกับประชาชนและบรรดาศิษย์ ไปยังบ้านของไยรัส สตรีผู้หนึ่งที่เป็นโรคเกี่ยวกับโลหิต ด้วยความเชื่อของเธอได้เข้ามาข้างหลังและสัมผัสแค่ชายเสื้อของพระองค์เท่านั้น เธอก็หายจากโรค นี่ก็เป็นพระเมตตาอีกประการหนึ่งของพระเยซูเจ้า แก่ทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์ ท่านผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงรักและเมตตาต่อเราคนบาปจริงๆ พระองค์ทรงเป็นบิดาที่รักลูกของพระองค์ สารของพระองค์ยืนยันความจริงข้อนี้เป็นอย่างดีครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน